ใครๆก็อยากเรียนเก่ง ใครๆก็อยากประสบความสำเร็จ ใครๆก็อยากสุขภาพดี ใครๆก็อยากมีความสุขนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะเรามารู้เทคนิคในเรื่องของการทำทุกสิ่งทุกอย่างดั่งใจนึกนะคะ ดั่งใจนึกสมใจนึกนะคะ เออให้เราเนี่ยนะคะมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองและนะคะมีในเรื่องเราได้ในสิ่งที่สมปรารถนาทุกประการทำอย่างไรในวันนี้นะคะเพจกูรูกูรู้ทุกเรื่องและก็จะนำความรู้ที่กูรู้มาถ่ายทอดให้มากที่สุดเนาะก็ถือว่าวันนี้นะคะหัวข้อที่ให้กับเพจนะคะกูรูกูรู้ทุกเรื่องและ อัดคลิปนะคะอัดไลฟ์นี้ไปลง YouTube ก็ไปฝากนะคะพี่น้องชาว YouTube ที่อุดอุดหนุนกันนะคะอุ่นนาฝาขั้นขึ้นทุกวี่ทุกวันนะคะขอขอบคุณทุกๆนะคะทุกสื่อโซเชียลมีเดียเลยละกันเนาะ ทุกช่องทางขอบคุณ Facebook ขอบคุณ YouTube ขอบคุณ TikTok ขอบคุณนะคะ Instagram ขอบคุณอีเมลขอบคุณนะคะผู้ที่คิดนะคะทำเรื่องราวของความสะดวกสบายความเจริญรุ่งเรืองให้กับโลกใบนี้รวมทั้งขอบคุณทุกๆคนที่ร่วมกันสร้างสรรค์นะคะและก็มอบความรักให้กันและกันนี่คือนะคะโลกมนุษย์ที่งดงามโอเคไหมอ่ะวันนี้นะคะหัวข้อคือผู้ชนะรายวันที่สะสมทุกวันจะกลายเป็นผู้ชนะในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตนะคะคุณฟังไม่ผิดหัวข้อมันค่อนข้างจะนะคะอ่านปุ๊บก็ร้องอ๋ออ่ะเออมันก็จริงอ่ะมันก็ใช่นะเพราะคนจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มันไม่ใช่จุดปุ๊บมันจะ ดังพูดแตกปั๊บนะคะอย่างน้องลิซ่า กินเนสบุ๊กนะคะให้รางวัลกี่รางวัลสามหรือสามรางวัลยังไม่พอตอนนี้นะก็เริ่มจากการที่น้องก็มีความฝันตั้งแต่วัยเยาว์และก็มีความมุ่งมั่นในการฝึกฝนนะคะจนกระทั่งได้มีโอกาสไปเป็นศิลปินที่เกาหลีและก็ดังพูดแตกตอนนี้มันก็ใช้เวลาเนิ่นนานนะคะใช้เวลาในการทดสอบใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะอย่างพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะก็เช่นเดียวกันนะคะมีความมุ่งมั่นตั้งแต่ทรงประสูติแล้วนึกออกไหมคะนี่คือสิ่งที่แบบว่าพอหนีออกไปผนวดนะคะก็ใช้เวลาอยู่หกปีจึงบรรลุธรรมตรัสรู้นะคะก็ใช้เวลาพอสมควรถ้าหกปีเปรียบเทียบกับอะไรเปรียบเทียบเรียนเป็นปริญญาสี่ปีและก็ปโทอีกสองปีนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวหกของหกปีที่ท่านตรัสรู้นะทีนี้นะคะในเรื่องราวของความสำเร็จของแต่ละคน ของใครก็ได้นะคะที่ตั้งเป้าหมายต้องการความสำเร็จอะไรก็ตามให้นึกย้อนหลังนะคะกว่าคุณจะเรียนจบกว่าจะทำงานได้วันละสามร้อย ห้าร้อยนะคะอ่ะวันละวันละห้าร้อยนี่คือต้องจบปริญญาตรีนะคะถ้าไล่มานะคะอ่าอนุเขาเรียกว่าก่อนจะเข้าอนุบาลนี่นะคะก็เรียกว่าเนอร์เซอรี่เออนะคะเอออนุบาลก็เนอร์เซอรี่เนี่ยเนอร์เซอรี่ก็คือบริบาลก่อนจะอนุบาลนะคะแรกเกิดถึงสามขวบสามขวบนะคะถึงหกขวบก็จะมาเป็นนะคะมาเป็นอะไรเอ่อเป็นอนุบาลอนุบาลนะคะอีกสามปีเข้าประถมนะคะเข้าประถมอีกนะคะเข้าประถมอีกหกปีรวมกันเป็นนะคะเก้าปีนะคะไม่รวมเนอร์เซอรี่นะเป็นเก้าปีประถมเก้าปีมัธยมต้นมัธยมปลายอีกหกปีเป็นสิบห้าปีปริญญาตรีอีกสี่ปีคุณเรียนทั้งหมดสิบเก้าปีนะคะและเอาวุฒิการศึกษานั้นนะไปรับเงินเดือนวันละห้าร้อยเดือนเดือนละหมื่นห้าอันนี้คุณก็ยอมนะคะเขาเรียกว่ายอมเรียนเพราะต้องการวุฒิเอาไปทำงานนะคะแต่ในเรื่องความสำเร็จเนี่ย มันเป็นเรื่องราวไม่เกี่ยวกับวุฒิการศึกษามันเป็นเกี่ยวกับความปรารถนาที่อยู่ในใจเพราะยุคนี้สมัยเนี้ยสิบหกขวบนะคะลุกขึ้นมาเป็น ซี อี โอ เพราะมันมีแนวทางมีช่องทางมีแรงบันดาลใจและมีความรู้สึกว่าอยากรวยนะคะอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตนะจากเรื่องราวของพื้นเพของชีวิตที่มันเคยลำบากอันนี้เป็นตัวนะคะยาเร่งสู่ความรวยความปรารถนาของความนะคะ การที่จะเปลี่ยนแปลงฐานันดรจากสภาพหนึ่งไปสู่สภาพหนึ่งมันก็เป็นแรงขับนะคะไปสู่ความสำเร็จนั่นก็เริ่มจากความรู้สึกก่อนเมื่อมีความรู้สึกเสร็จก็มีการเริ่มลงมือทำก่อนจากความสำเร็จเล็กๆน้อยๆมันจึงสะสมเป็นความสำเร็จที่เติบโตขึ้นมีให้เยอะอ่ามีตัวอย่างให้ดูเยอะแยะไปหมดเลยนะคะดังนั้นเนี่ยจงอย่าประมาทกับความสำเร็จรายวัน ความสำเร็จรายวันนะคะในชีวิตมันมีทั้งหมดแปดด้าน มันจะขาดด้านใดด้านหนึ่งไปได้เพราะว่าชีวิตเราเนี่ยมันเหมือน ล้อรถอะนะคะที่มันจะต้องมีนะคะความสมดุลนะคะไม่ใช่ว่าด้านใดด้านหนึ่งนะคะมันมีปัญหามันก็ทำให้ทุกๆด้านนะคะมันเกิดการที่ไปต่อไม่ได้เข้าใจไหมคะคุณก็ต้องเปลี่ยนล้อใหม่ดังนั้นเนี่ยความสมดุลของชีวิตเนี่ยมันมีนะคะที่จะต้องเกิดการสร้างนะคะในเรื่องของสภาวะทุกๆด้านให้มันเกิดความสมบูรณ์ทั้งหมดนะคะแล้วมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการปฏิบัติชีวิตนะคะและในเรื่องราวของการจัดทำในแต่ละวันให้เกิดความสำเร็จสะสมสะสมสะสมนะคะมีนายทหารนะคะที่ที่ที่ระดับใหญ่โตนะคะที่อเมริกาท่านหนึ่งบอกว่าขึ้นปราศัยอ่ะนะคะเป็นวลีเด็ดทั่วโลกเลยนะขึ้นปราศัยเสร็จถ้าคุณต้องการความสำเร็จ ต้องการความยิ่งใหญ่นะคะความสำเร็จในชีวิตที่ยิ่งใหญ่คุณต้องผ่านการเก็บที่นอนให้ได้ก่อนโอ้โหอันนี้มันเป็นเรื่องราวที่แบบ นะคะเป็นวลีระดับโลกนะคะเป็นเป็นวลีระดับโลกแล้วก็เอ่อก็ก็ถือว่านะคะเป็นคำเตือนหรือเป็นคำปราศัยที่นะคะมันบ่งบอกว่าถ้าเมื่อไหร่คุณยังเก็บที่นอนไม่ได้และจะไปหวังความสำเร็จได้ยังไงอันนี้มันเป็นเรื่องราวที่นะคะทำให้หลายๆคนเนี่ยที่เคยแบบไม่เคยเก็บที่นงที่นอนตื่นมาก็ลุกนะคะออกจากที่นอนไปผ้าห่มยังไงหมอนยังไงนะคะขดเป็นวงยังไงก็อย่างนั้นนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวพอเจอวลีนี้หลายๆคนที่นะคะต้องการความสำเร็จในชีวิตก็เห็นด้วยนะคะเพราะเกิดว่ามี ระเบียบวินัยจากการเริ่มต้นจากเก็บที่นอนได้จะไปทำอะไรก็ต่อได้นะคะไปทำอะไรต่อก็ทำได้ง่ายๆตอนนี้นะคะประเทศญี่ปุ่น มีนักเขียนชื่อดังนะคะเขียนเกี่ยวกับการจัดบ้านนะคะเดี๋ยวนะคะจัดบ้านสไตล์อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบันทอยจี้ให้ข้อมูลก่อนแป๊บหนึ่งนะคะเออเป็นการจัดบ้านที่สร้างบ้านให้ข้าวของนะคะนั่นหมายความว่าเขาเอาแนวความคิดนะคะจัดบ้านแบบไหนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะให้ทุกคนเลยแล้วกันเนาะวันนี้ จัดบ้าน นะมันจะมันดังมากเลยนะคะดังมากแต่มันทอยจี้ติดติดปากนะคะ เอ่อจัดบ้านอืม แบบ โอเค เอ่อจัดบ้านแบบ คมมาริเออคมมาริไม่น่าจะไม่น่าจะลืมเลยนะอาจัดบ้านแบบคมมารินะคะซึ่งนำในเรื่องราวนะคะการจัดบ้านที่สร้างบ้านให้สิ่งของ นั่นหมายความว่าเป็นลักษณะของความคิดไอเดียว่าเรานะคะที่เป็นมนุษย์นะคะหรือคนเนี่ยก็ต้องมีที่อยู่อาศัยนะคะที่อยู่อาศัยก็จะมีห้องน้ำห้องครัวห้องนอนห้องรับแขกหรือห้องอะไรต่างๆนะคะแล้วแต่ใครจะสะดวกที่จะนะต้องการห้องอะไรแบบไหนโอเคไหมทีนี้นะคะเมื่อได้แนวความคิดว่าสิ่งของก็เป็นสรรพสิ่งสรรพสัตว์เหมือนคนก็คือคนสัตว์สิ่งของก็คือสสารเข้าใจไหมคะดังนั้นเนี่ยเมื่อเราจัดนะคะบ้านให้กับสิ่งของนะคะคือจัดให้เป็นระเบียบนะคะมีที่อยู่เป็นสัดเป็นส่วนมีตู้เสื้อผ้าจัดเรียงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความเป็นระเบียบใครที่สามารถจัดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นระเบียบได้นี่ก็คือนะคะความสำเร็จของนะคะการใช้ชีวิตวันต่อวันและความสำเร็จเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นพลังงานและมันก็จะเป็นคุณสมบัติของการที่เราจะไปใช้ชีวิตและก็ไปสร้างฐานะนะคะหน้าที่การงานให้ประสบความสำเร็จได้มันก็เริ่มต้นจากนะคะความสำเร็จที่บ้านและที่สะสมรายวันและทุกๆวันในทำนองเดียวกันเรื่องราวความสุข ใครๆก็ไขว่คว้าต้องการหาความสุขถึงขั้นนะคะลงทุนนะคะสารพัดที่จะไปนะคะนำเรื่องเงินและปัจจัยของตัวเองไปซื้อความสุขให้ตัวเองและบางครั้งก็สมหวังคือได้ความสุขมาแต่หลายๆครั้งเงินก็ไม่สามารถซื้อความสุขดังใจปรารถนาได้อันนี้คือประประเด็นสำคัญนะคะในเรื่องของความสุขถ้าคุณต้องการมีความสุขที่ยั่งยั่งยืนนะคะจากการที่แบบเอ่ออยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตที่มันนะคะขมขื่นที่ผ่านมามันก็ต้องเริ่มจากวันนี้ที่คุณตัดสินใจจะเป็นคนที่มีความสุขเลยอันนี้คีย์แพงนะคะคุณต้องตัดสินใจที่คุณจะเป็นคนที่มีความสุขเลยและความสุขเนี่ยมันมีคุณสมบัติอะไรนะคะคนที่จะมีความสุขนะคะที่เป็นคุณสมบัติ สำคัญที่สุดมันก็คือจะไม่ต้องเป็นความสุขที่ไม่ขัดแย้งกับความเป็นธรรมชาติของจิตวิญญาณของตนเองนะคะและจิตวิญญาณตรงนี้นะคะเมื่อมันไม่ขัดแย้งกับความเป็นธรรมชาติในจริตและจิตวิญญาณตัวเองแล้วเนี่ยจิตวิญญาณที่ได้รับความสุขเนี่ยไม่มีอันใดนะคะที่ไปขัดแย้งกับธรรมชาตินี้แล้วมันจะทำให้จิตวิญญาณและชีวิตมีความสุขได้อันนี้ก็ขี่แพง อันทอจีจี้บอกเลยว่านะคะเมื่อตัดสินใจจะเป็นผู้ที่มีความสุขก็ต้องทำกระบวนการสู่ความสุขที่ไม่ขัดแย้งกับธรรมชาตินะคะคือนะคะในเรื่องราวของธรรมชาติของความเป็นชีวิตและธรรมชาติของนะคะสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เราได้เกิดมาบนโลกใบนี้มันมีองค์ประกอบของความรักนะคะเป็นความรักที่ไร้เงื่อนไขความรักที่ยิ่งใหญ่ให้อภัยทั้งหมดทั้งมวลนะคะนั่นหมายความว่าอะไรอืมก็เป็นเรื่องราวของการที่คุณน่ะนะคะมีในเรื่องราวของความรักอย่างไร้เงื่อนไขเข้ามาเนี่ยคุณก็จะรักตัวคุณเองอย่างไร้เงื่อนไขนะคะโดยที่ไม่ได้ไปคาดไปค้ำไปกดไปดันนะคะหรือจะทำให้ตัวเองเนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวของการไปแข่งขันหรือไปเปรียบเทียบคนอื่นคุณจะยอมรับได้กับความเป็นธรรมชาติที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณเองและเมื่อคุณยอมรับได้ในความเป็นธรรมชาติที่แท้จริงของคนเองด้วยความรักอย่างไร้เงื่อนไข เมื่อคุณมีความรักเต็มเปี่ยมแล้วคุณก็จะยอมรับความนะฮะรักนี้มอบให้กับทุกๆคน อย่างไร้เงื่อนไขเช่นกันนะคะเพราะคุณก็จะเข้าใจว่าธรรมชาติของโลกใบนี้มีความหลากหลายนะคะและความหลากหลายเหล่านี้แหละมันก็มีความจำเป็นสำหรับชีวิตนะคะไม่ได้มีแค่แพทเทิร์นเดียวนะคะและก็เป็นแบบเดียวถ้าไม่เป็นแบบนี้ฉันไม่ถูกใจนะคะฉันไม่พอใจฉันไม่ชอบใจอันนี้นะคะมันก็จะเป็นเรื่องของความสุขที่จะ ค่อนข้างจะหาเข้ามาหาในชีวิตคุณได้ยากเพราะนะคะความเป็นจริงของโลกใบนี้จึงมีความหลากหลายจึงมีความแตกต่างเพื่อให้ความหลากหลายและความแตกต่างนั้นสมบูรณ์แบบในตัวของตัวเองนะคะในตัวของตัวเองนะคะต่างคนต่างก็ชื่นชมกันนะคะแม้เขาไม่เหมือนเราก็นะคะเป็นเรื่องราวที่ดีนะคะในความแตกต่างคือเราต้องหามุมมองที่จะเป็นการชื่นชมให้กำลังใจกับทุกๆชีวิตอะไรประมาณนี้เรื่องราวของความสุขมันเป็นเรื่องราวของความรู้สึกนะคะแต่เรื่องราวของเครื่องมือในการใช้ให้เกิดความสุขมันก็มีในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักอย่างไร้เงื่อนไขที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้นะคะและอีกอันหนึ่งคือไม่ตัดสิน ไม่ตัดสินนะคะไม่ตัดสินผิดถูกไม่ตัดสินชอบไม่ชอบไม่ตัดสินดีไม่ดีนะคะตัดสินชั่วหรือเลวอะไรทำนองเนี้ยนะคะชั่วเลวดีอะไรประมาณเนี้ยคือไม่มีเรื่องราวของการตัดสินเพราะเบื้องหน้าของการที่เจอเหตุการณ์สถานการณ์อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะเหตุผลนะคะที่อยู่เบื้องหลังของการแสดงออกของแต่ละคนเนี่ยมีในเรื่องราวไม่เหมือนกันนะคะแต่พื้นฐานแรกนะคะที่เราจะสามารถเนี่ยนะคะใช้เป็นหลักการหลักเกณฑ์ได้ก็คือว่าทุกๆคนล้วนมีความบริสุทธิ์อยู่ในจิตทุกๆคนนะคะมันเป็นเรื่องราวของความที่ ถูกหล่อหลอมจากโลกในการประสบการณ์จึงนะคะใช้วิธีการในการที่จะปกป้องตัวเองจากการที่คิดว่าตกเป็นเหยื่อจากความรู้สึกว่าตกอยู่ในการอันตรายนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวที่เราจะต้องนะคะมีในเรื่องราวของความรักที่ยิ่งใหญ่เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะนะคะมองโลกนะคะมองโลกให้กว้างและใหญ่มากกว่าที่จะมีประสบการณ์ในการที่จะสูญเสียผลประโยชน์ของเรานะคะเอาพูดไปแล้วเนี่ยเรื่องมันยาวไปถึงนะคะเรื่องมันยาวไปถึงในเรื่องราวของการที่จะเป็นผู้ที่จะนะคะชนะตัวเองในรายวันแล้วนะคะเพราะในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันทั้งหมดที่ที่มันโทจิจี้พูดกับพวกเราเนี่ยให้โฟกัสอยู่ตรงที่นะคะเป็นความสุขที่ไม่ฝืนนะคะและไม่ต้านกับความเป็นจริงของธรรมชาติ นะทั้งไม่ฝืนด้วยไม่ต้านด้วยคุณก็จะเจอเจอในเรื่องราวของการไหลลื่นเพราะธรรมชาติเนี้ยไหลโฟนะคะอย่างง่ายๆสบายๆนะคะไร้แรงต้านแล้วก็ไร้ในเรื่องราวของการฝืนนะคะในการที่จะทำให้ผู้คนได้มีอากาศหายใจนะคะดังนั้นอากาศเนี่ยจึงเป็นเรื่องของการเบาสบายเข้านะคะรูจมูกของพวกเราได้เข้าไปเลี้ยงหล่อเลี้ยงนะคะเป็นพลังปราณนะคะในเรื่องราวหล่อเลี้ยงทุกๆชีวิตนะคะไม่ว่าแต่มนุษย์อย่างเดียวนะยังจะมีเรื่องต้นไม้ใบหญ้านะคะแล้วก็สรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหมด ก็ได้รับในเรื่องราวอากาศหายใจเท่าที่นะคะจะเอาไปเพียงพอสำหรับการเลี้ยงชีพบนโลกมนุษย์ใบนี้เนาะดังนั้นเนี่ยนะคะหัวข้อของวันนี้มันจึงเป็นเรื่องราวของการนะคะ บอกทุกคนไว้นะคะอย่างชัดเจนว่าถ้านะคะเรารู้สึกว่าเราทำวันนี้นะคะได้สำเร็จนั่นก็คือเราได้สะสมความชนะและมันเป็นพลังงานดีๆให้กับเราไว้เรียบร้อยแล้ว เมื่อเราลงมือทำทุกวี่ทุกวันและเราภูมิใจกับสิ่งที่เราลงมือทำทุกวี่ทุกวันนะคะดูในเรื่องของผลลัพธ์อ่ะนะคะเรามีระเบียบวินัยมากขึ้นเรามีในเรื่องทักษะที่พัฒนามากขึ้นในหน้าที่การงานของเราเรามีสุขภาพที่ดีขึ้นจากการที่เรามีวินัยในการออกกำลังกายหรือเราดูแลสุขภาพของเรานะคะได้อย่างยอดเยี่ยมหรือเราใช้ในเรื่องคำ affirmation ได้นะคะอยู่ตลอดเวลาเพราะนะคะคำสั่งจิตไม่ใช่ทำแค่ประเดี๋ยวประดาวนะคะแล้วสามวันสามวันทำสี่วันหยุดอันนี้เป็นเรื่องราวของพลังงานไม่ต่อเนื่องนะคะดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างล้วนต้องทำงานและขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องในทุกๆสิ่งนะคะโดยเฉพาะความรู้สึกถ้าจะเป็นความรู้สึกที่ดีนะคะเพื่อจะสร้างความสุขที่ดีๆในอนาคตมันก็คือ สร้างอย่างต่อเนื่องค่ะนะคะขาดขาดเกินเกินนะคะมันก็จะเป็นเรื่องราวของการที่ชีวิตนะคะก็มีทั้งดี เหมือนขาขึ้นขาลงนะคะเหมือนขาดขาดเกินเกินในการที่เราสร้างพลังงานมันก็เป็นเช่นนั้นนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวของความยุติธรรมของการสร้างชีวิตจากการลงมือทำทั้งระดับกายใจจิตของเราเองทั้งสิ้นเลยนะเอาวันนี้นะคะฝากไว้แค่นี้นะคะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะโชคดีค่ะ